ครอบครัวหรรษากับ บี อาร์ ที สนับสนุนโดย รถโดยสารด่วนพิเศษ บี อาร์ ที
พ่อพ่อ
อืม
เดี๋ยวเนี้ย เขามีรถโดยสารบริการสำหรับคนพิการด้วยเหรอ
โอ้โหแม่ครับเขาเรียกว่า บี อาร์ ที ครับแม่
รู้ได้ยังไงเรา
เอาไปขึ้นมาเรียบร้อยแล้วสะดวกรวดเร็วปลอดภัยอ
เออไอ้นี่ไว
ืม
นี่ถ้าฉันพิการนะ ฉันไม่ขึ้นรถนี่หรอก
อ้าว
ไม่เห็นน่าสนใจตรงไหนเลย
นี่ไงแต่พ่อแกก็อย่างเงี้ยไปไปพ่อ
โอ้อะไรเนี่ย
เออเออเออฉันไปต้นไม้ที่ดีกว่าไปดีกว่า
จะทำอะไรก็ไปทำเลย เอออะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
พ่อ ท่านจิตเบาหวิว นี่เธอทำอะไรเนี่ยปัดให้มันแรงๆอย่างนี้ให้มันเอี่ยมๆอ่าตรงนู้นตรงนู้นจัดตรงนู้น ว่า
นี่คุณ พาพ่อออกไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกบางทีนี่ถ้าพ่อเดินเองได้นะ พ่อออกไปนานๆแล้ว
โอเค ไป บี อาร์ ที นะเขาบริการสะดวกสบายสบายที่สุดไป บี อาร์ ที
ไม่ไปฮะ
ไป นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ไปไม่ไป
ก็พิการอย่างนี้แล้วจะไปยังไงมันลำบากอ่ะ นะเชื่อแม่เธอ ไป บี อาร์ ที นะ
ไม่ไป
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
จะไปคนคันนี้อ่ะ
โอ้ยอ่ะมาเปิดประตูไปจ้ะไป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 คันนี้นะ ไปไปเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวนะคะ พ่อเดินดีๆนะเดินไม่ได้ดูหน่อยเห็นไหมเนี่ยแหมจริงๆ ไหวไหมไหวไหม เออ นี่ อีเพลินจิตเบาวิว ช่วยหน่อยสิระวังจะระวัง พ่อพ่อ
อืม
เดี๋ยวเนี้ย เขามีรถโดยสารบริการสำหรับคนพิการด้วยเหรอ
โอ้โหแม่ครับเขาเรียกว่า บี อาร์ ที ครับแม่
รู้ได้ยังไงเรา
เอาไปขึ้นมาเรียบร้อยแล้วสะดวกรวดเร็วปลอดภัยอื
เออไอ้นี่ไว
ม
เออ
แน่นอนวัยรุ่นวัยรุ่น
มีรถไม่ขับ
อืมลดโลกร้อนไงแม่ ไปไหน
นี่มันเหมือนความฝันนะเนี่ย ถ้าเราเกิดพิการขึ้นมาจริงๆ จะลำบากแค่ไหน เออพ่อจะออกไปข้างนอกนะ จะไปซื้ออุปกรณ์กอล์ฟที่ห้างหน่อย
อ่า
อืมฮึ
อ้าวพ่อ จะออกไปข้างนอกแล้วไม่เอากุญแจรถไปด้วยเหรอคะ
เออพ่อไม่ขับรถแล้วล่ะ พ่อจะเปลี่ยนบรรยากาศ
เดินทางกับฉันนะ เดินทางกับฉันนะ ไปสู่จุดหมายปลายทางที่แสนสบาย ด้วย บี อาร์ ที อยากจะมีเพื่อนร่วมเดินทางที่รู้ใจ จะไปที่ไหนก็ไปกันได้ไม่กังวล สะดวกสบายกันทุกคนไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงง่ายได้ และแล้วก็เจอกับเพื่อนที่รู้ใจ ที่ทันสมัยไร้มลพิษรอบข้างกาย ยิ้มรับความสุขที่มากมายเพื่อมีชีวิตที่สบายกว่านี้ จะไปกับฉันไหม จะไปกับฉันไหม มาเถิดมานะมาเดินทางไปด้วยกัน เดินทางกับฉันนะ เดินทางกับฉันนะ ไปสู่จุดหมายปลายทางชีวิตสบายด้วย บี อาร์ ที จะไปกับฉันไหม จะไปกับฉันไหม มาเถิดมานะมาเดินทางไปด้วยกัน เดินทางกับฉันนะ เดินทางกับฉันนะ ไปสู่จุดหมายปลายทางชีวิตสบายด้วย บี อาร์ ที